สวัสดีค่ะทุกคนค่ะก็กลับมาพบกับ Hunny Mg อีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Honey ก็จะมาแบ่งปันบอกต่อนะคะว่า พอดีว่าด้วยว่าเราล้างมือบ่อยๆนะคะ ในการใช้ชีวิตทำงาน ในการล้างมือบ่อยๆ มันก็อาจจะทำให้มือแห้งผิวแห้งนะคะ ก็นี่เลย Honey มีตัวนี้ค่ะวัสลินนะคะ Cocoa Radiance เป็น Intensive Care นะคะ อันนี้น้องปิ่นให้มาอีกเช่นเคย <laughs> ก็จะมารีวิวให้ว่ามันดีนะคะ มันดีตรงที่หนึ่งสำหรับตัวนี้เองคือชอบกลิ่นหอมอ่อนๆของโกโก้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันไม่เหนอะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวเนื้อครีมมันก็จะไม่เหนอะไม่หนืด ซึมง่ายนะคะ แล้วก็จะมีความหอมอ่อนๆของโกโก้ด้วยค่ะ นี่เลย ได้มาทดลองใช้ประทับใจก็เลยมาบอกต่อนะคะ อันนี้น้องปิ่นให้มา น้องปิ่นเขาชอบใช้ตัวนี้อยู่แล้ว เขาก็เลยสั่งมา ก็เลยเห็นพี่ฮันชอบอาบน้ำบ่อยมาก แล้วก็ผิวลอกเป็นงู <laughs> ผิวแห้งค่ะ ก็เลยน้องปิ่นก็เลยให้มาเลยได้มาลองใช้ก็โดยส่วนตัวก็คือประทับใจนะคะ texture เขาดีอยู่นะคะ อ่ะ โอเค ในนี้ก็ อ๋อ นี่เลยค่ะ เป็น plus Vaseline Jelly นะคะ ถึงว่าตัวเนื้อครีมมันถึงนุ่มๆอะค่ะ จะไม่หนืดจะไม่เหนอะนะคะ พอทาไปแล้วซึมเร็วดีนะคะ อันนี้ Heal Dry Skin for Natural Glow without feeling crazy นะคะ โอเค เป็น Body Lotion ก็สำหรับใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะ แต่อยากมาบอกต่อว่ามันดีจริง ก็บ้านเราก็จะมีตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอันนี้ซื้อน้องปิ่นเขาสั่งที่ฝั่งอเมริกาค่ะ ไม่รู้ว่าซื้อที่ไทยราคามันจะต่างกันกับที่นี่มาก มากน้อยแค่ไหนเนาะ โอเค ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฮันนี่ต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วบาย